ตอนที่หนึ่ง เริ่มเรื่องมาที่เด็กหัวทองคนหนึ่งนะครับกำลังซุ่มจับกระต่ายอยู่ และนี่คือพระเอกของเรานะครับ ทันใดนั้นเขาก็พุ่งตัวตรงไปจับกระต่าย แต่กระต่ายหลบได้ครับ แถมยังโจมตีพระเอกอีกต่างหาก แล้วมันก็หนีไป จากนั้นพระเอกที่กำลังร้องไห้อยู่ ก็ได้ยินเสียงตะโกนเรียกมาแต่ไกลว่าลอย ใช่แล้วครับ พระเอกของเราชื่อลอยนั่นเอง คนที่เรียกชื่อพระเอกก็คือโซมะ เขาเป็นพี่ชายของพระเอกนั่นเอง พระเอกกับพี่ชายไม่ค่อยได้เจอกันนานครับ พระเอกจึงวิ่งเข้าไปกอด และพี่ชายก็บอกว่ากลับบ้านกัน คุณปู่รออยู่ ตัดภาพมาที่พระเอกตอนโต เขาอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง แล้วเขาก็เปิดประตูเข้าไป พบกับแม่มดที่กำลังอ่านหนังสืออยู่ แม่มดคนนี้ชื่อมาลีครับ เป็นแม่มดแห่งอีสไซด์ เจ๊มาลีเนี่ยพูดจาอย่างเข้มขรึม ว่าเจ้าต้องการอะไร จงบอกความปรารถนาของเจ้ามา พระเอกเนี่ยเป็นเด็กบ้านนอกซื่อๆคนหนึ่งนะครับ เขาบอกไปว่าอยากเป็นทหาร ก็เลยออกจากบ้านมาเข้ากรุง แม่มดได้ยินดังนั้น เลยโมโห คิดว่าพระเอกจะขออะไรที่พิเศษมากกว่านี้ คิดว่าแม่มดเป็นร้านสารพัดหรือโรงแรมหรือไง ใครมันบอกให้มาหาเจ๊มาลี คนบ้านนอกที่ไหนกัน พระเอกบอกหมู่บ้านคอนลอน เจ๊มาลีตกใจแล้วถามชื่อของผู้ใหญ่บ้าน พระเอกจึงบอกว่าอัลก้า อีเจ๊มาลีก็กระตุกหลังแทบหัก แล้วพระเอกก็หยิบลูกแก้วที่อัลก้าฝากมาให้เขาดู แล้วลูกแก้วนั้นก็ส่องแสง มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ นั่นก็คืออัลก้า ผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านคอนลอน และเป็นอาจารย์ของเจ๊มาลีนั่นเอง เจ๊มาลีลงไปคำนับกับพื้นแทบไม่ทันเลยทีเดียวเชียวแหละ อัลก้าบอกขอฝากพระเอกไว้กับเจ๊มาลีด้วย เจ๊มาลีจึงจำใจรับฝากไว้ และบอกมีคำถามจะถามอัลก้า แต่อัลก้าบอกนี่เป็นภาพที่บันทึกไว้ ตอบคำถามไม่ได้หรอก เจ๊มาลีเห็นดังนั้นถึงกับโล่งอก แล้วลุกขึ้นมาเอามือไปตบลูกแก้ว และพูดว่ามาทำให้ตกใจซะได้นะยายเปียก อัลก้าบอกล้อเล่น เจ๊มาลีตกใจอีกครั้งแล้วกลับไปคำนับเหมือนเดิม แล้วอัลก้าก็วาร์ปหายไป เจ๊มาลีเห็นอัลก้าไปแล้ว จึงหยิบลูกแก้วปาไปที่ตู้เสื้อผ้า แล้วตามไปกระทืบซ้ำอย่างสาสมใจ เรียกอัลก้าว่ายายแก่โลลิ แล้วเจ๊มาลีก็ตกลงกับพระเอกว่าจะดูแลพระเอกจนกว่าจะสอบคัดเลือกเสร็จ แล้วอัลก้าเขาก็โผล่มาจากตู้เสื้อผ้า ด้วยการเคลื่อนย้ายพริบตาผ่านลูกแก้ว แล้วพูดกับเจ๊มาลีว่าวันนี้เรียกข้าว่ายายแก่โลลิไปหลายรอบเลยสินะ อัลก้าได้ร่ายเวทคำสาปโชคร้ายไว้นิดหน่อย ด้วยอักษรรูนโบราณ จะอธิบายแบบนี้นะครับว่าอักษรรูนโบราณเนี่ยเป็นเวทมนต์ของอารยธรรมโคตรโบราณ ซึ่งถ้าใครได้ใช้อย่างชำนาญแล้วเนี่ยแม้แต่โลกยังทำลายได้ ในเรื่องนี้ใครที่เขียนอักษรรูนโบราณได้เนี่ยคือโคตรเทพอะเช้าวันรุ่งขึ้น พระเอกก็มาทำอาหารให้เจ๊มาลีกิน เจ๊มาลีเลยถามกับพระเอกว่าอยากเป็นทหารจริงๆเหรอ พระเอกเลยบอกว่ามันแปลกจริงๆสินะครับ เพราะเขาคือคนที่อ่อนแอที่สุดในหมู่บ้านเลย แค่เก็บฟืนกับจับปลายังทำไม่ได้เลย พระเอกหลงไหลวีรบุรุษคนหนึ่งที่อยู่ในนิยาย เขาเป็นทหารและเท่มากครับ เลยอยากเป็นทหารเหมือนกับวีรบุรุษคนนั้น การสอบคัดเลือกเป็นทหารนั้น มีทดสอบการต่อสู้ เวทมนต์ และสัมภาษณ์ครับ สรุปก็คือพระเอกเนี่ยเทพมากนะครับ มีทั้งพละกำลังมาก สามารถวิ่งมาจากหมู่บ้านคอนลอน โดยใช้เวลาแค่ หก วันได้ เท่ากับนั่งรถไฟนะครับ และเข้าใจผิดว่า monster เนี่ยคือสิ่งมีชีวิตจำพวกสัตว์และแมลง และจอมมารเองก็คือ monster นะครับ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลย และพระเอกนะครับก็ยังสามารถเขียนอักษรรูนโบราณได้ ใช้เวทมนต์ได้ แต่ขาดสามัญสำนึกนะครับ ไม่รู้ว่าคนทั่วไปปกติเนี่ยเขาไม่ทำกัน คิดว่าตัวเองเนี่ยอ่อนแอ นี่ขนาดพระเอกอ่อนแอที่สุดในหมู่บ้านนะครับ ไม่อยากคิดเลยว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยจะเทพขนาดไหน แล้วเจ๊มาลีจึงให้พระเอกออกไปจ่ายตลาด ตัดภาพมาที่ผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่มีเข็มขัดพันอยู่บนหัว ผู้หญิงคนนี้นะครับ ทุกคนเรียกว่าเจ้าหญิงเข็มขัด กำลังจะถูก monster ตั๊กแตนตัวใหญ่โจมตี จู่ๆพี่พระเอก แกก็กระโดดมาจากไหนไม่รู้ เหยียบเข้าไปที่หัวตั๊กแตน แล้วแบก เอ้ย อย่าเรียกว่าแบกดีกว่าครับ พระเอกหยิบตั๊กแตนตัวใหญ่ ขว้างไปบนท้องฟ้าลอยหายไป แล้วก็บ่นว่าเมืองหลวงแมลงเยอะจัง พี่ครับ นั่นมันไม่ใช่แมลงครับพี่ มันคือ monster ครับพี่ แล้วพระเอกก็เอาผ้าเช็ดหน้าของตัวเอง ไปเช็ดหน้าให้กับเจ้าหญิงเข็มขัด แล้วก็ขอตัวไปซื้อของก่อน ก่อนจะไปเจ้าหญิงเข็มขัดก็แนะนำตัวว่าตัวเองนั้นชื่อเซเลน ขอเล่าถึงเซเลนก่อนนะครับ ว่าทำไมถึงชื่อเจ้าหญิงเข็มขัด คือเซเลนเนี่ยถูกคำสาปจากไหนไม่รู้ ทำให้มีเข็มขัดพันอยู่รอบๆหัวของเขา บาทหลวงจึงบอกว่าสักวันคำสาปจะต้องถูกปลดปล่อย ด้วยพลังของผู้ที่แข็งแกร่ง แล้วเซเลนที่กำลังร้องไห้อยู่ที่หน้ากระจก เพราะเสียใจที่ไม่สามารถเอาเข็มขัดออกจากหัวได้ ก็อดทนไม่ไหวครับ ตัดสินใจจะกระชากเข็มขัดที่อยู่บนหัวออก แต่เข็มขัดนั้นก็หลุดออกมาโดยง่ายดาย และเธอเข้าใจว่าพระเอกเนี่ยคือผู้ที่แข็งแกร่งมาปลดคำสาปให้เธอ เซเลนจึงมองว่าพระเอกเนี่ยเป็นเนื้อคู่ของตัวเอง หลังจากนั้นถึงวันสอบคัดเลือกก็มีทหารสองคนอยู่บนตึก กำลังมองคนที่มาสมัครคัดเลือกการเป็นทหารอยู่ พวกเขาก็คุยกัน ผู้ชายคนนี้ชื่อเมลฟานครับ ทหารผู้หญิงก็บอกเมลฟานว่านายทาบทามคนมาเยอะเลยนะ เมลฟานจึงตอบไปว่าเพื่อความสงบสุขของอาณาจักร และยิ่งตอนนี้มีความสัมพันธ์กับอาณาจักรอื่นที่มันแย่ลงด้วย อีกทั้งเจ้าหญิงก็หายสาบสูญ ความมั่นคงจึงขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของกองทัพ ทหารหญิงเลยบอกว่า แต่นี่มันเกินไปไหม ที่ชวนลิโฮฟาวิน สมญานามทหารรับจ้างแขนเดียว เขาทำร้ายนายจ้างที่ไม่ชอบใจและลุกล้ำเขตแดน แถมมีประกาศจับทั่วไปหมด เมลฟานบอกว่าไม่เป็นไร เมลฟานกับลิโฮเนี่ยได้ทำสัญญากันว่าถ้าลิโฮมาเป็นทหารจะลบประกาศจับให้ และนี่คือลูกชายคนโตของตระกูลขุนนางที่เลื่องชื่อจากวีรกรรมสงคราม ชื่อของเขาก็คืออลันโทอินลิทไค เขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูง เมลฟานจึงบอกไปว่าจะให้เขาเป็นทหารชั้นสัญญาบัตร อลันจึงยอมมา ต่อจากนั้นลิโฮที่กำลังเก็บข้อมูลของผู้สมัคร จู่ๆเขาก็ตกใจ เพราะสัมผัสพลังของพระเอกที่มานั่งข้างๆเขาได้ พอพระเอกมาคุยด้วยลิโฮก็กระโดดออกห่างพระเอกและเผลอตั้งท่าต่อสู้ทันที พระเอกก็แนะนำตัวเองในขณะที่ลิโฮกำลังแนะนำตัวเองกลับ เซเลนก็เข้ามากระแทกลิโฮกระเด็นติดกำแพงไป แล้วก็ยืนแทนที่ของเธอ และพยายามแนะนำตัวอีกครั้ง เซเลนนี่เรียกได้ว่าคลั่งไคล้นะครับพระเอกและตกหลุมรักพระเอกเป็นอย่างมาก แล้วการสอบคัดเลือกก็ได้เริ่มต้นขึ้น เมลฟานที่กำลังดูพระเอกอยู่นั้น จู่ๆลิโฮก็เข้ามาถามเมลฟานว่าพระเอกเนี่ยคือใคร เมลฟานบอกว่าไม่รู้ ลิโฮนึกว่าเมลฟานเนี่ยเป็นคนทาบทามพระเอกมา เมลฟานดูการสอบของพระเอกก็บอกว่าตัวเขาเองกับทุกๆคนที่อยู่ที่นี่รวมกันไม่รู้จะชนะหรือเปล่า และแล้วผลสอบก็ออกมาแล้วครับ พระเอกที่กำลังดูประกาศรายชื่อของผู้ที่สอบผ่าน ปรากฏว่าไม่มีชื่อของพระเอกครับ จบตอนที่หนึ่ง